หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดจันทบุรี ร่วมให้การต้อนรับนายกฤษ อุตตมเวทิน ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขต เก้า และคณะ ในการลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรี ระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ หก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายกฤษ อุตตมเวทิน ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขต เก้า เป็นประธานการประชุมหารือการบริหารจัดการและแก้ไขปัญหาการนำเข้าและส่งออกสินค้าเกษตรที่ผิดกฎหมาย และติดตามการปฏิบัติงานของคณะทำงานตรวจสอบปริมาณน้ำนมโคและประชากรโคนมระดับจังหวัด เขตตรวจราชการที่ เก้า เพื่อพิจารณาแผนและแนวทางการบริหารจัดการและแก้ไขปัญหาการนำเข้าและส่งออกสินค้าเกษตรที่ผิดกฎหมาย จากพื้นที่ด่านชายแดนและเส้นทางการกระจายสินค้าและการรายงานปัญหาและแนวทางแก้ไขปัญหาน้ำนมดิบ น้ำนมดิบปลอมปน โดยมีนายยิ่งยศพันเอี่ยม เกษตรและสหกรณ์จังหวัดจันทบุรี
ที่ตราดตรงนี้ครับ
พร้อมด้วยหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดจันทบุรีเข้าร่วมประชุม
ให้เรียกพืชประมงปศุสัตว์ก็แล้วกันเนาะ กับกสแล้วก็นั้นตรงนี้เป็นข้อข้อระวังนะครับ ข้อระวังพวกเราทุกคนนะครับ พวกเราเป็นผู้ปฏิบัติผมผมเองก็อยู่ในบทบาท
เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ลงพื้นที่ตรวจติดตามการดำเนินงานด่านตรวจพืช ตำบลคลองใหญ่ อำเภอโป่งน้ำร้อน ซึ่งมีพื้นที่รับผิดชอบติดกับชายแดนประเทศกัมพูชา และช่องทางธรรมชาติตลอดชายแดน ในการปฏิบัติงานตามแนวชายแดนมีจุดปฏิบัติงาน ห้า จุดตรวจ ได้แก่ จุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลม จุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาด จุดผ่านแดนชั่วคราวบ้านซับตารี จุดผ่านแดนชั่วคราวบ้านสวนส้ม และจุดผ่อนปรนชั่วคราวบ้านบึงชนัง และเดินทางต่อไปยังด่านกักกันสัตว์ เพื่อรับฟังผลการดำเนินงาน ปัญหาอุปสรรคและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในพื้นที่ วันพุธที่ เจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายกฤษ อุตตมเวทิน ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เขต เก้า ลงพื้นที่ตรวจติดตามการดำเนินงานด่านตรวจประมง
สิงห์ค่ะจำนวน
ณ ด่านตรวจประมง
ห้าท่าน
ตำบลปากน้ำแหลมสิงห์ อำเภอแหลมสิงห์
จำนวนเรือประมงพาณิชย์ในพื้นที่ของเรานะคะก็ตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบเจ็ดลำนะคะ
โดยมีจุดบริการประชาชนจำนวนสามจุดได้แก่หนึ่ง ศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกจันทบุรี สอง สำนักงานตรวจประมงบ้านแหลม และ สาม สำนักงานตรวจประมงบ้านผักกาด มีท่าเทียบเรือประมงในพื้นที่รับผิดชอบ อำเภอนายายอาม จำนวน หนึ่ง ท่าเทียบเรือ อำเภอท่าใหม่ จำนวน สามสิบสาม ท่าเทียบเรือ อำเภอแหลมสิงห์ จำนวน ห้า ท่าเทียบเรือ ในช่วงบ่าย ผู้ตรวจราชการพร้อมคณะ ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์การผลิตทุเรียน ณ สวนพันมณี ตำบลวังตะโหนด อำเภอนายายอาม ซึ่งจัดตั้งเป็นกลุ่มแปลงใหญ่ทุเรียน โดยจัดตั้งขึ้นเมื่อปี พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีสมาชิก สี่สิบ ราย พื้นที่รวม สี่ร้อยสอง ไร่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร และแปลงเรียนรู้โครงการพัฒนาการผลิตและการค้าผลไม้ภาคตะวันออกให้เป็นศูนย์ผลไม้เมืองร้อน ในปัจจุบันมีการจำหน่ายสินค้าทั้งตลาดภายในและภายนอกประเทศ